อ่า
อ่าครับผมตอนนี้น้าแดงก็ได้เอ่อ
ครับผม
จะให้ขนมเด็กๆแจกขนมเด็กๆนะครับผมนี่
ครับ
นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่เราก็อยู่ร่วมด้วยนะครับนี่กำลังแจกขนมขนมให้เด็กๆอยู่
อ่า
อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับเอาเลยครับ
เดินมาเลย
อ่า
เดินมาเลยค่ะ
เออถุงค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อาถุงอาถุงหน่อยหนูอาถุงหน่อย อ่าเออเออเออ กลางกลางหน่อยแล้ว
อ่าเดินไปทางโน้นนะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะไปไป
เออนี่ก็ด้านขนมนะครับเนี่ย
ออกแล้วขนม
แจกให้เด็กๆนะครับเนี่ยเต็มเลยนี่ทางน้าแดงก็แจกอยู่
ไอ้คุณ และเด็กยืนอยู่อยู่กับพี่ก่อนเดี๋ยวรอวนรอบต่อไป
เดี๋ยวรอวนอีกรอบนึง
ใช่ครับ
โอเคครับ
วนจนกว่าขนมจะหมดแต่วันเนี้ย
แจกขนมให้เด็กๆนะครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล็กรอพี่เขาก่อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อน
รอก่อนนะ
อ่าพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อ่าใส่ถุงใส่ถุงเลย
ช่วยกันครับช่วยกันครับอ๋อ
ไปเลย
อ่าไปแถวที่สอง
ไป ไปมาลูกมา
พากินไปหาผู้อิ๋วโอ้อ่า
ไปเดินเลยค่ะเดินเลย
ครับ
โอเคพี่พี่ให้วนใหม่นะลูก
โอ้นี่ด้านนี้เลยโอเค
โอเค
อ่าแถวนี้ไปแถวนี้ไป
ไปเลยค่ะเดินวนเลยค่ะกางถุงเลยลูกกางถุงออกเลยลูกไป
แจกขนมเด็กๆนะครับผมโรงเรียนบ้านเจ็ดเนิน
ขนมเยอะ
ไปเลยครับ
ไป อ่า
ไปเลยครับไปเลยครับ
ว่าจะได้ไอติมนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยววนใหม่ลูกเดี๋ยววนใหม่ขนมเยอะเลย
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงไปเต้น
อ่า
อันแดงขนมไปเลยไปเลยครับ
ถือไหวไหมถือไหวไหมอ่าไปเดินไปต่อ
เออ
งานบุญนะครับ งาน บุญ
คิ้วมาฉ่ำเลย
น้าแดงก็อยู่ด้านนี้เลยรถ
หล่อจัง
รถห้างผ้าป่ารถฮ้าง
จริงอะ
พาน้องท้องอิ่มหนึ่งที่โรงเรียนบ้านเจ็ดเนินนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าด้านนี้เลยหนูอ่า
อ๋อเหรอพี่โบ เราจะไม่เดินอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ทำยาวหน่อยครับทำเป็นวิดีโอนะครับผมวิดีโอ
เลยลูก
ท่าถ่ายให้น้าแดงด้วย ครับผมวันนี้บรรยากาศก็ครึ้มดีนะครับเนี่ย
คะ
ด้านนี้เลย นี่ก็ขนมอีกเยอะแยะเลยนะครับผมโอ้โห เต็มเลยโอ้นี่เฮียอ้นโอ้โห เออ
อ่าอย่าอย่าอย่าเดินเร็วรอพี่ๆด้วยพี่ๆต้องเดินไปยื้อขนมนะครับ
อ่า
อ่านับแล้วไปเลย
ครับ อ่าได้แล้วก็เดินด้านนี้เลยนะครับเนาะ
ไปหาพี่เลย
เนี่ยเดินหาหา
เดินไปเข้าแถว
เดินหาพี่เลยหนูโอเค
เดินไปหาคุณนัท
ไปแล้วแต่เลย
นัทยืนอยู่ตรงไหนเดินไปหาคุณนัท
อ่า
อ่าแบบนี้เราจะเป็นระเบียบและเร็วนะครับ
ได้ทุกคนนะลูกได้ทุกคน
อ่านะครับมาครับหาหาคุณนะครับหาคุณนัทได้แล้วหาคุณนัทเลย เออ
แถวละแปด
ก็ รอได้ของก็เสร็จก็ต้องรอก่อนนะครับรอก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกของแจกของเล่นอะไรอีกครับนี่
ได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องเบียดกันลูกเดี๋ยวได้วนด้วยเนี่ย ใส่
อ่ามาเลยครับมาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย เออ
นะครับพี่แจกอย่างเดียวนะครับวันนี้พี่บอกว่าไม่หมดไม่กลับ
แจกอย่างเดียว
แจกจนหมดไม่หมดไม่กลับค่ะแจกจนกว่าจะหมดวันเนี้ยเดินกันวนกันอยู่นี่แหละเรา
แจกจนหมดนะครับ
<laughs> น้าแดงสหายชน
กิน ปิดเทอมกินยังไม่หมดเลยครับเนี่ยถ้าแจกเยอะขนาดนี้
โอ้เอาไว้ตุนเลยตุนปิดเทอมไม่ต้องซื้อประหยัดงบไป
อ่าหมูอิน
เออ
อีก
งานบุญเล็ก
จัดไปวะเออจับเลยเออ
อ่าที่มามอบความสุขให้กับเรานะครับวันนี้
อย่าเล่นนะลูกถือดีๆถือดีๆไม่เล่นนะ
อ้าว
ตังค์พ่อซื้อหมดแล้วเนาะ
เอาไว้ดีๆ
ห้ามเอาไปจำหน่ายนะครับต้องรับประทานอย่างเดียว
ทำไมเยอะกว่าเพื่อนตามขนาดตัว
<laughs> ตามขนาดตัว
ตามขนาด คล้องเป็นพวงมาลัยไปเลย
อ่ะแบบอ่า
อันนี้เรา
โอเค
ครับพี่โอ้ยแจ๋วเลยเออ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะรับประทานอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแจก
อ่า
รอแป๊บนึง
ของเสร็จรอก่อน
อ่า
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวจะมีรับประทานอาหารพาเด็กๆกินอาหารตอน
เดี๋ยวแจก
ปีปีหน้ามาอีกไหมครับเนี่ย
กลางวันอีกนะครับนี่ครับก็เลยเดี๋ยวเราก็
ได้เสมอค่ะถ้าอาจารย์ต้องการ
ช่วยแดงก็ถ่ายไปเรื่อยชิวๆวันนี้อยู่ถึงประมาณเกือบบ่ายเกือบบ่าย
ปีหน้าเราจองไว้แล้วนะครับ
จองไว้แล้วใช่ไหมคะ ได้เสมอเลย
ได้รับความอนุเคราะห์จากดีๆนะครับจากจาก ทีมรถฮ้างนะครับ ปันความสุขให้น้องนะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสดีๆนะครับที่เราได้รับความสุข
อ้าวครับพี่ชายสวัสดีครับโอ้โหนี่
ทางโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านได้มอบ ความอิ่ม
เออพอดี
ความสุข
ช่วยน้าแดงหน่อยครับผม
ไม่ไม่ครับขอไปเอา
<laughs> เอออืม
อ่ารับของเลยลูกรับของเลย
ครับและและที่สำคัญนะครับท่านยังได้มอบ
อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอนี้ห้านาทีพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเดียวต่อรักนะโจ๊กๆครับผมรถ
อุปกรณ์การเรียนนะครับให้กับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับเราทางการศึกษาของเราถือว่าเป็นอาวุธทางปัญญาที่เสริมกันให้กับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอนะครับ
อ่าผ้าป่ารถห้าง พาน้องท้องอิ่มหนึ่งที่โรงเรียนพระเจ็ดเนิน ของน้าแดงสายชนนะครับผมนี่ น้าแดงก็อยู่ด้านนี้ครับ